บุ๋มเอาเข้าไปได้ยังไงนะหน้าอย่างกระลิงขี้เหร่อย่างเงี้ยนะขนาดอย่างอาจารย์นี่แก่ๆอย่างนี้นะถ้าได้ผัวขี้เหร่หน้าลิงอย่างนี้นะยอมรูตันไปตลอดชีวิต
ภายหลังจากที่ลีน่าจังได้ออกมาด่าและต่อว่าเรื่องหน้าตาของแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าติ๊งโน้ตว่าหน้าตาไม่หล่อหน้าตาขี้เหร่สงสัยจะมีดีแค่9นิ้วเท่านั้นเองค่ะ
บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีได้ผัวเด็กขี้เหร่หน้าเหมือนลิงติ๊งโน้ตซึ่งอายุห่างกัน10 กว่าปีจริงๆคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็เป็นนางงามน่าจะพาติ๊งโน้ตไปศัลยกรรมตาตีๆเนี่ยไปทำตาให้มันเป็นตาสองชั้นจมูกที่ใหญ่อย่างกับชมพู่ก็ไปเฉือนปีกจมูกออกให้ดูมันโด่งขนาดอายุแค่20 กว่ายังขี้เหร่ขนาดนี้แต่อาจารย์ลีลาบนเตียงอาจจะดีก็ได้บุ๋มถึงได้ติดใจ
อันนี้ต้องไปถามติ๊งโน้ตค่ะว่าอะไรกันแน่ที่อร่อยอันนี้ต้องไปถามติ๊งโน้ตค่ะว่าอะไรกันแน่ที่อร่อย
ล่าสุดทางด้านนักแสดงสาวมากความสามารถดีกรีระดับนางงามบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็ขอทำตัวอินเทรนด์กับคนอื่นเขาบ้างเหมือนกันค่ะด้วยการเกาะกระแสออกมาโต้กลับพิธีกรจอมแฉลีน่าจังอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อนทั้งจิกทั้งกัดตามสไตล์ของเธอ
ตอนดูก็พี่ก็ทำใจแล้วค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณเขานะคะเพราะส่วนใหญ่เขาด่าแต่คนดัง แสดงว่าพี่ดังเขาถึงด่าขอบคุณค่ะ
เขาด่าติ๊งโน้ตในทางที่แบบว่าขี้เหร่อะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วก็ขอให้แบบตันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช้ศัพท์แรงพอสมควรพี่ว่าเขาคิดเยอะไปอะค่ะนะคะแล้วก็เรื่องของหน้าตามันเป็นเรื่องภายนอกนะคะพี่มองคนที่ใจแล้วพี่ก็ว่าติ๊งโน้ตเขาก็หล่อในสายตาพี่แล้วก็ขอบคุณมากที่ลีน่าจังไม่ต้องมองว่าติ๊งโน้ตหล่อจะได้ไม่ต้องมาแย่งกันผู้ชายดีๆมันน้อยค่ะ โอ้ยไม่แล้วยิ่งถ้าเกิดไปตอบโต้มันยิ่งยาวพี่ว่าอย่างนั้นมันยิ่งทำให้เขาดังพี่ไม่พี่อยู่ของพี่เฉยๆดีกว่าสำหรับคนนี้พี่ว่าพวกเราควรจะปล่อยวางดีกว่านะ อย่าไปอะไรต่อกับเขาเลย
สำหรับประเด็นร้อนที่เป็นข่าวครึกโครมกันมาพักใหญ่เลยทีเดียวของสาวเอมมี่อมรวรรณหรือเอมมี่แม็กซิมกับอดีตแฟนหนุ่มฮาเวิร์ดหวังนักร้องนักแสดงชาวไต้หวันที่ควงกันออกมาเปิดใจอีกครั้งเผยความสัมพันธ์ตอนนี้เหลือแค่เพื่อนทางด้านฝ่ายชายก็ออกตัวคุณแม่ไม่ปลื้มให้คบต่อค่ะสำหรับสาวเอมมี่นั้นก็ลั่นอโหสิกรรมให้เนื่องจากทางฮาเวิร์ดหวังมีกำหนดจะบวชเป็นเวลา 15 วันก่อนจะบินไปอยู่ที่ไต้หวันตามคำสั่งของศาลที่ห้ามเข้าประเทศไทยเป็นเวลา 3-5 ปีนอกจากนั้นสาวเอมมี่ได้แจ้งกรณีมีตาดีเห็นเธอควงหนุ่มฝรั่งล่อนห้างดังโดยเธอปัดเป็นแค่พี่ร่วมงานเท่านั้นค่ะ
เอมมี่ไม่มีคนใหม่นะคะ <laughs> จริงๆไม่ได้มีคนใหม่เลยเพราะว่า
คนคุยคุยอยู่บ้าง
มีคนคุยอยู่บ้างไหมคะ
ไม่มี
ผมอยู่ข้างในคุณอยู่ข้างนอก
ไม่มีค่ะไม่มี
ไปกับใครที่เซ็นทรัลเวิลด์
โอ้ยไม่ได้ไปกับใครไปงานหรือเปล่า
หนุ่มฝรั่งนี่คือใคร
กระแสหมด
หนุ่มฝรั่งนี่ใครอะคะ
อ๋อพี่เขาเป็นนายแบบอยู่แล้วอะค่ะอ่าฮะ
เห็นไปกันอยู่สองคนเห็นซันดูสนิทกันมากที่สุด
ตอนไหนเมื่อวานที่ไหน
เซ็นทรัลเวิลด์ไปเซ็นทรัลเวิลด์มาปะคะ
ไปค่ะ
ไปกับใครคะ
ไปงาน
มันเหมือนแบบว่า